ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ กับบทวิเคราะห์สัญญาณจากผบ.ตร.ถึงคนร้ายคดีน้องชมพู่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติส่งสัญญาณถึงผู้กระทำความผิดในการหายตัวไปและเสียชีวิตของน้องชมพู่คดีดังที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศ ด้วยการใช้คำว่าถ้าเหนื่อยแล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่าว่าเหตุเกิดจากอะไร โดยก่อนหน้านี้ ในการแถลงความคืบหน้าคดีเมื่อเดือนตุลาคม 2563 ตอนขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใหม่ๆตอนนั้นพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวฝากว่า ขอให้คนร้ายที่นั่งฟังการแถลงอยู่จงนอนเครียดต่อไปเพราะตำรวจไม่หยุดการสืบสวนสอบสวนคดีนี้อย่างแน่นอน มาล่าสุดที่อยู่ระหว่างการรอผลจากเครื่องจับเท็จ หลังจากตำรวจนำคนในครอบครัวและญาติใกล้ชิดที่สามารถเข้าถึงตัวเด็กน้องชมพู่ได้มาเข้ากระบวนการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ หนนี้ผบ.ตร.ส่งข้อความว่าฝากถึงคนร้ายว่าให้คิดถึงเรื่องบาปบุญท่านก็หนีได้ชั่วคราวหากเหนื่อยแล้วก็มานั่งจับเข่าคุยกันดีกว่าว่าเหตุเกิดจากอะไร การส่งสัญญาณดังกล่าวคงต้องฝากบอกผู้กระทำผิด จนน้องชมพู่เสียชีวิตทำนองรู้ว่าไม่ได้ตั้งใจมาพูดคุยกันได้โทษหนักจะได้เบาลง ซึ่ง สอบสวนในชั้นนี้ น่าจะเชื่อว่า เป็นการกระทำพลาดพลั้งไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าเด็กแต่อาจกระทำด้วยอารมณ์โมโหร้ายจนทำให้เด็กเตลิดจนสุดท้ายเดินหลงทางก่อนเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร กว่าจะตามหาตัวเด็กเจอก็คงเสียชีวิตแล้ว จึงนำร่างไปอำพรางไว้บนภูเขาแต่ยิ่งสร้างสถานการณ์ยิ่งเป็นการยืนยันว่าเด็กไม่ได้ขึ้นไปนอนตายอยู่บนภูเขาอย่างแน่นอน เป็นการยืนยันให้เห็นว่าต้องมีคนที่มีส่วนทำให้เด็กต้องพลัดหลงและเสียชีวิตอุ้มร่างไปวางไว้ถอดเสื้อผ้าออกเพื่อหวังเบนคดี ด้วยความที่หมู่บ้านกกอกนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทจึงไม่สามารถตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือไม่มีกล้องวงจรปิดการสืบสวน สอบสวนของตำรวจจึงขาดพยานหลักฐานบางช่วงบางตอนไป แต่ด้วยการประมวลผล การสอบปากคำทั้งหมดสรุปได้ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีสาเหตุขัดแย้งกับใคร ไม่มีเงินทองหรือผลประโยชน์ลงเอยจึงเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดที่ทำผิดพลาดจนทำให้เด็กตายอย่างน่าเศร้า ทั้งการสอบปากคำคนในหมู่บ้านกว่า300ปากทำให้เห็นว่ามีใครบางคนพูดจาไม่ตรงกับความจริงมากมายหลายประเด็น น่าจะลองทบทวนให้ดี เพราะจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าอะไร ผบ.ตร.เปิดช่องให้เข้าไปจับเข่าคุยเพื่อหาทางออกเพื่อบรรเทาโทษแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้เตรียมเข้าตรวจสอบวังพญานาคลุงพล ลุงพลไม่หวั่นติดต่อผู้ใหญ่จัดการความคืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดมุกดาหารว่าตามที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปทส.ให้ดำเนินคดีกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล กับพวกเนื่องจากเข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนก่อสร้างเป็นวังพญานาคตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 ก่อสร้างหรือกระทำ ด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติทำให้ป่าเสื่อมสภาพหรือไม่นั้น นายวีระสายแก้วเจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงานสำนักงาน จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 วงเล็บขอนแก่นกล่าวว่าจากข้อมูลเบื้องต้นหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานแต่สำหรับพื้นที่ของลุงพล ที่ใช้ในการก่อสร้างวังพญานาค ตามที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติซึ่งลุงพล ไม่ได้มีสิทธิ์ถือครองที่ดินตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2541 หรือไม่นั้น ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะลงพื้นที่เพื่อดำเนินการตรวจสอบพิกัดและเอกสารที่เกี่ยวข้องในเร็ววันนี้ นายชัยพลวิภาหรือลุงพลกล่าวว่าผมก็ไม่รู้นะว่าพื้นที่ก่อสร้างศาลพญานาคอยู่ในเขตอุทยานภูผายน หรือ เขตป่าสงวนแห่งชาติ ตอนนี้ได้ติดต่อให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพดำเนินการเป็นธุระให้อยู่ในส่วนของการสร้างพญานาคจะต้องยกเลิกหรือยุติการก่อสร้างหรือไม่นั้นก็คงต้องดูกันไปก่อนและไม่ได้กังวลว่าองค์พญานาคจะถูกเจ้าหน้าที่ยกออกไปอีกเหมือนกับท่อนไม้ตะเคียนโสระพี หลังจากได้พบทนายตั้มก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ภูหลวงในช่วงอาทิตย์หน้าด้วยการนุ่งขาวถือศีล8โดยเป็นความตั้งใจจะทำนานแล้วเพราะ ก็ยังไม่เคยบวชซึ่งพระอาจารย์พลก็เคยแนะนำให้บวชตั้งแต่ครั้งแรกแต่เนื่องด้วยทุกอย่างมันยังไม่ถึงเวลาครั้งนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องถือศีล8ร่วมกันกับยูทูบเบอร์อีก 2-3 คน ก็ยินดีถ้าใครจะไปถือศีลด้วย อันหนึ่งพื้นที่ก่อสร้างวังพญานาค ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี ด้านหน้าของที่ดินจะอยู่ติดกับถนนบ้านกกอก เต่างอยจังหวัดสกลนคร ด้านข้างและหลังติดกับลำห้วยบุ่ง อีกด้านติดบ้านลุงพลโดยลุงพลตั้งชื่อว่า วังเชตุพลยาน พ่อองค์ปู่ยศสุวรรณนาคาโดยใช้พื้นที่ก่อสร้างศาลพญานาคเป็นแนวยาวไปตามลำห้วยบุ่ง จากหางถึงส่วนหัวขององค์พญานาคมีความยาวประมาณ 44 เมตร ส่วนสูงด้านเศียรประมาณ 8.4 เมตร รอบวงลำตัวประมาณ 1.07 เมตร ส่วนหางมีความสูงประมาณ 3.25 เมตรหันส่วนด้านเศียรมาทางบ้านลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ไพ่อนาคตกุญแจมือลุงพลเหวอ คำทำนายอดีตสุดแม่นร้อนรุ่มมีเด็กตามชัญญาพลิกไพ่อึ้งเจอกุญแจมือ กรณีนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่เกิดกระทบกระทั่งกับทีมข่าวและเกิดประเด็นดราม่ารวมทั้งลุงพลเคยมาให้สัมภาษณ์และจับไพ่กับอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส ช่วงเดินทางมาถ่ายทำรายการที่ช่อง AMRIN TV ล่าสุดทีมข่าว AMRIN TV ได้เดินทางไปพบกับอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัส อาจารย์สอนไพ่และโงเห้งได้อธิบายย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 3 กันยายน 63 วันที่ลุงพล มีการมาจับไพ่ในรายการเปิดเผยว่าการดูไพ่ในวันนั้น ตนดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา เป็นการพยากรณ์ตามไพ่เพราะไพ่นั้นไม่เคยโกหก โดยไพ่ครั้งก่อนมีการทำนาย อธิบายโดยรวมว่า ผู้จับไพ่มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแบบทันทีไพ่ฟ้าผ่า มีเจ้ากรรมนายเวรตาม ไพ่กุญแจมือ มีวิญญาณตามและมีเด็ก รวมทั้งมีความเชื่อด้านของขลัง มีไพ่เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองของคน3คน มีอะไรบางอย่างข้างหลัง ที่ข้างหน้ามองไม่เห็น มีการแบ่งสรรปันส่วน มีเรื่องโกรธงอน มีเรื่องรีบๆร้อนๆ หรืออาจมีเรื่องร้อนใจ มีคนคอยแอบมอง ถูกจับตา ช่วงนั้นมีอาการเครียดนอนไม่หลับ บางครั้งนิสัยเหมือนผู้หญิง เป็นคนที่นึกจะเงียบก็เงียบ นึกจะพูดก็พูด ส่วนการดูโหงวเฮ้งของลุงพลตอนนั้น จะเห็นได้ว่าลุงพลดูภายนอกเป็นคนเงียบๆ คิ้วเข้ม ซึ่งเป็นคนอารมณ์เข้มข้น รุนแรงสุดโต่ง อธิบายคือเป็นคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้บางเวลา บางครั้งอาจมีอารมณ์รุนแรง ยกตัวอย่างเช่น รักแล้วรักเลย หึงหวงรุนแรง ตอนนั้นไม่ได้มีการเตรียมอะไรเลย และลุงพลก็ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยในคดี ตนจึงพูดได้ในมุมที่พูดได้เท่านั้น ในวันนี้อาจารย์ชัญญาได้จับไพ่อีกครั้ง เพื่อพยากรณ์อนาคตของลุงพลเซตที่ 1 โดยภาพไพ่ที่ตนจับได้พบว่าได้ไพ่อิสรภาพ ผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือ มีไพ่ง้องอนกัน มีไพ่ที่บอกว่าอยู่ในกรง อาจฝังใจขังอะไรไว้บางอย่าง มีไพ่วิญญาณอยู่ มีไพ่ที่แสดงถึงการนั่ง ที่เหมือนไม่มีอะไร แต่นั่งทับตะปูแสดงถึงความเจ็บป่วย มีการแอบช่วยเหลือกันอยู่ เซตที่ 2 มีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการประสานหัวใจกัน หลังจากหัวใจแตกไปแล้ว หมายถึงเลิกคบแล้ว และกลับมาดีกัน มีการขุดหลุมฝังตัวเอง อาจหมายถึงทำอะไรที่ทำร้ายตัวเอง มีคนให้ร้ายแต่เจ้าตัวไม่สนใจ อีกทั้งยังมีการพิจารณาคำที่พูดมากขึ้น เซตที่ 3 มีไพ่เงียบ เป็นไพ่ความเงียบ มีมากขึ้นที่ระแวงระวัง มีความไม่ไว้ใจกัน มีภาพเด็กเกิดขึ้น เซตที่ 4 มีไพ่การนั่งสมาธิ การบวช มีภาพโปรเจกต์เกิดขึ้นมากมาย มีภาพวิญญาณเกิดขึ้น